สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ผมครับ Mr.K วันนี้ครับ เย็นเนี้ยจะมีการประกาศนะครับว่าตัวใหม่นะครับของ limited สิ้นปีคืออะไรนะครับ แต่เรื่องของสิ้นปีช่างมันครับ วันนี้ครับ วันนี้เรามาเปิดกาชาก่อนสิ้นปีกันครับ <laughs> ใครจะอดใจไหวล่ะมาเปิดกันสักหน่อยนะ มีหลากหลายเกมนะครับ ทาง One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush Bleach Brave Souls Dragon Ball Legends นะครับ7บาท Solo Leveling Slime 7K ก็มีนะครับ กัปตันซึบาสะยูกิแล้วก็บอลโดคังนะครับ มากมายหลากหลายนะ ซึ่งกาชาก่อนสิ้นปีนะครับ ก็เป็นตำนานกล่าวขานกันว่านี่คือกาชาดัก แต่ตรงๆนะ มันโคตรน่าโดนเลยครับ ความน่าโดนของกาชาเนี้ยก็มีหลายอย่างให้เราพูดอวยกันแบบสุดๆเลยนะ ความน่าเปิดก็คือว่ามันมีตัวละครของPVP อย่างพีก้า ซึ่งเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเทพแห่งการ debuff ของ PVP แล้วก็มีตัวละคร damage หลักจ๋าๆเลยของทีมฟ้าอย่างวีเบิล แล้วก็มีสีแดงนะครับของเซโทมารุแล้วก็มี2ตาลุงซึ่งเป็น damage นะตัวเนี้ยอย่ามองข้ามนะ damage แรงใช่เล่นนะครับของทีม เป็นหมัดหรือดาบนะครับ แล้วก็มีครับตัวละครของ Event Treasure Map ใหม่ๆเลยครับ อย่าง S อย่างอาจารย์ทาชิงิอย่างกลุ่มบากี้คอสกิลอันนี้เก่งนะใน PVP ก็เก่งด้วยลงหลังก็ดีหรือจะเป็นคลาสึมอลลี่นะครับแล้วก็ตัวละครนะครับอีเวนต์ของคิซึนะแคลที่ใหม่เหมือนกัน อย่างจินนี่ทีมกระดาษจดซาโบบอนนี่ทีมกระดาษจด PVP นะ แล้วก็เป็น คาลิฟานะครับเป็นโรบินชอปเปอร์แล้วก็เป็นซันจิพุดดิ้งนะครับที่มี 6 ดาวบวกดีมากตัวหนึ่งนะครับ ส่วน 6 ดาวนะครับธรรมดานะก็เป็นบอนนี่เป็นเวก้าพาร์มีเป็นคู่ม้าใหม่ครับประมาณนี้เอาจริงๆเปิดกาชาเนี้ยน่าจะจัดทีมแบบว่ากระดาษจดได้เลยนะเนี่ย ได้เลยอ่ะ <laughs> ได้เลยนะ5 ดาวของ PVP ก็มีนะครับเป็นไอ้เจ้าเวก้าพังคู่นะครับเป็นตัวละครของอาคานะครับแล้วก็คุณซูรุนะครับตัวละครคีย์หลักของทีมปืนนะ5 ดาว support ด้วย มี support ด้วยเว้ย support อย่างน้องงูนะครับอย่างฟุคุโระนะครับอย่างอาชิราโฮชิแล้วก็ support ใหม่ อย่างบอนนี่เด็กนะครับ มันน่าเปิดซะเหลือเกิน มากันแล้วก็อากาชานะครับทุก step นะครับจะได้ใบแดงแล้วก็จะได้เป็นหินออโรร่า1อันทุกครั้งนะครับ <coughs> มาเดี๋ยวพร้อมตัวละครนะครับที่ผมอยากได้มากๆเลยนะ ขอเล็งไว้ก่อนแล้วกันขอพูดเล็งก่อนแล้วกัน ที่อยากได้เหรอ S Treasure Map แล้วก็ตัวละครของพวก ซาโบจินนี่เนี่ยอยากได้มากเลยนะมา ครั้งที่หนึ่งครับมา S ซาโบบอนนี่ตัวใหม่จัดมาเห็นคนเขาเปิดกันใบแดงออกโคตรเยอะเลยมาแดงแดงมาแดงมาแดงขอบคุณครับ แดงแดงแดงขอบคุณครับแดงแดงโอ้โหสามใบนะเดี๋ยวเพราะเอาสุดท้ายอีกหนึ่งใบนะครับก็ถือว่าเยอะนะโอ้ ตัวแรกครับตัวของ support นะครับชิลาโฮชิโอ้โหตัวแรกก็ว้าวเลยครับชิลาของ support นะครับ คุ้มเลยตัวแรกมาตัวที่สองครับ โอ้จินเบไอ เอชาผมมีแล้วอันนี้มีแล้ว ปาซิฟิต้า5คูมาจินนี่6ตัวใหม่ๆมา ชิลาคู แม่งแจกฟรีตอนนี้เอามาทำไม7โซคิง8เอสฮอก9ตัวใหม่เอสเวกาพังครับผมมีอย่างวะยังไม่มีเหรอโอ้ยังไม่มีโอเคแต่มันเป็น6ดาวธรรมดาไงก็เลยไม่ค่อยจะแบบ ว้าวเท่าไหร่เป็นตัวละครธรรมดานะครับโอเคแต่ก็ตัวใหม่นะ เอาซูซี่แล้วก็11มา S Treasure Map ตัวใหม่ เวโบมีแล้ว <laughs> ผมมีแล้วอ่ะวีเบิลอ่ะ โอเคแต่ก็โอเคแหละเพราะได้เป็นไอ้เจ้าชิลามา ตัวหนึ่งเวกพังผมขอไม่นับแล้วกันเพราะมันเป็นตัวละคร6ดาวธรรมดาแต่ไอเนี่ยแหละของดีเพราะตัวละคร support เนี่ยมันหายากไอเนี่ยของดีแบบดีมากๆเลยนะ มาอีกทีหนึ่ง ครั้งที่สองนะครับนะขอตัว Treasure Map อ่ะ support ก็ได้ support มีอะไรวะที่ผมยังไม่มีบ้างนะขอดูอีกรอบดิ ได้เป็นชิลามาใช่ไหม support ผมไม่มีหมดเลยนี่หว่า น้องงูฟุกุโระแล้วก็บอนนี่มาเลยมา support เน้น support ก็ได้6ดาวไม่ต้องเยอะแต่ขอ support ทั้งหมดแล้วกันนะเพราะ support หายากอาจหาจะคิดกันตามหลักความจริงนะ support หายากสุดจริงหายากสุดเลยในบรรดาพวกตัวละครทั้งหมดเนี่ย เพราะ support เนี่ยมันไม่ได้มาทุกเดือนไงมันมาแบบเดือนเว้นเดือนบางเดือนก็ไม่มาเพราะงั้น support หายากสุดเลยในบรรดาตัวละครในตู้เนี่ยมา support ใหม่ๆไม่ครบเลยมาตัวใหม่มาแดงมาแดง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  มึงเงียบเกิน คาลิบูอันนี้ผมไม่มีน่าจะเป็นละครอีเวนต์แหละโอเคPVP ผมมีแล้วไอ้คู่เวก้าพังคู่เนี่ยมีแล้ว ลินเบิร์ก อันนี้ผมไม่มีครับเป็นตัวละครอีเวนต์เหมือนกัน โอเคใช่ไหมมี support ดีไหม support ไม่ดีแต่ไม่ตายโอเคดีอยู่นะ เป็นตัวละครอีเวนต์นะครับ5อุซบ6ไคโด7 <laughs> มาแล้วก็มาอีกแล้วปัญหาคือผมอัพขึ้นเวล150แล้วไง8ตูซี่9กิโยติน10อีวานครอฟ11ตัวใหม่มา S มา S มา S เทเชอร์ปั๊บ
こうしてる今も溢れ出すアイデアが止まらん。
คือแบบ กาชา แม่ง เชี่ยมาก ตรงๆเลยนะ กาชานี่คือแบบ ตัวละครในกาชาเนี่ยมึงโคตรเยอะเยอะมาก มึงออกเวลพัง2ตัว คือแบบ treasure map อีเวนต์คินาแครส ไม่เปิดแล้วพอไอ้เวน โอ้โห ออกมาได้ ออกมาได้เวลพัง2ตัวตัวละครในตู้มึงเนี่ยมีโคตรเยอะและไอ้หน้าตู้เนี่ยไม่เห็นโอ้โหทั้งตู้เลยโอ้โหมาดีกว่าที่ลาคู่แต่มีแล้วแต่คือแบบ S อะ S อะ โอ้โหจินนี่ก็ได้ แต่ยังไม่จบคลิปครับนี่ มีหินครบแล้วขอเปิดกาชานี้ต่อ ซึ่งอันเนี้ย ผมหวังตัวเดียวเลย จินเบ จินเบหน้าตู้ตัวนี้ตัวเดียวเลยที่อยากได้เนี่ยอยากได้มากจินเบของ PVP ตัวเนี้ยตัวเดียวเลยที่อยากได้มา จินเบ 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 PVP 6ดาวใหม่มาเลยมาจินเบ ขอบคุณครับ แดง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 มาจินเบขอบคุณครับจินเบจินเบจินเบมา มาเลยมาจินเบ บอนนี่ เฮ้ยนี่มันบอนนี่อีเวนต์นี่หว่า โอ้นี่เป็นบอนนี่กลุ่มอีเวนต์นะครับโอ้คุ้มอยู่คุ้มอยู่แต่ขอจินเบ ซันจิ ซันจิมาแล้วจินเบต้องมา จินเบต้องมา เพโลน่า มีน้ำเพราะงั้นจินเบลต้องมา ซูซี่ อยู่บนเรือมีน้ำจินเบลต้องมาดันด้ารูปร่างคล้ายจินเบจินเบต้องมาจินเบจินเบจินเบ
俺の仲間になれ。
มึงกวนเท้ากูวะเนี่ยฮะไอ้ลุงเมื่อกี้นี้บอไอ้วันนี้ไอ้เวลาพังสองตัวนี่บอนนี่สองตัว อะไรวะเนี่ย อะไรวะ แม่งเอ้ยอยากเอาตรงจินเบมาแล้วแต่จินเบไม่ใช่ทางนี้ไอ้โอ้โหไอ้เวนเอ้ย จินเบจินเบจินเบพีวีพี คูมา แม่งเฮ้ย เวกพังคูมามาครบเลยนะมึง คือแบบเวกพังกับคู่ม้าเนี่ยมันออกพร้อมกันไงแล้วดูมาครบเลยโอ้โหบิงโกสีฟ้า แม่งเอ้ยเรียงกันเลยสีฟ้าไอ้สีแดงสามตัวบิงโก ตัว กวนตีนกูมากเลยไอ้ลุงเอ้ยอย่างน้อยได้ตัวใหม่แหละแต่แม่งใหม่แบบ ไม่น่าให้ใหม่ อะไรวะเนี่ย คือแบบกูเปิดหาตัวใหม่ไม่ได้หาคอนเทนต์นะเว้ย ถ้าอะไรมาวะเนี่ย ดูบอนนี่สองไอ้เวกพังคู่สอง <laughs> ดูไอ้ เวกพังสองมาอย่างละสอง อะไรวะเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ